สวัสดีครับ วันนี้พบกับ เก้าสิบห้า Autocar นะครับผม รีวิวรถเข้าใหม่เป็น Volks CARAVELLE ครับ ปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก นะครับ คันนี้เป็นรุ่นไฟ Daylight นะครับผม มีการเขาเรียกอะไร minor change ภายในเล็กน้อยนะครับ ก็คือเป็นเบาะหนังลายข้าวหลามตัดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกัน รอบๆคันเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มต้นจากด้านหน้าเนี่ย ไฟจะเป็นไฟ Daylight นะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบลูกแก้วนะฮะ กระจังคงความเป็น Volks CARAVELLE นะครับผม คันนี้ต้องบอกได้เลยว่าพิเศษอีกอย่างคือสีครับ เทาเนี้ยจะไม่ค่อยเจอในในในท้องถนนสักเท่าไหร่นะครับผม อ่า เป็น metallic นะครับผม อ่ะ เรามาดูด้านหน้ากัน นี่นะครับ เริ่มจากก้าวเข้ามามันจะบ่งบอกความเป็น CARAVELLE จากตรงนี้เลยครับ โลโก้ CARAVELLE นะครับผมนะฮะ ภายในก็จะมีลายไม้วอลนัทตัดเล็กน้อยนะครับผม เป็นช่วงมือจับช่วงมือเปิดประตู เบาะเป็นโทนครีมสว่างนะครับ คันนี้ไมล์แสนกว่าโลนะครับผม หน้าจอเป็น Sony touchscreen นะครับ อ่า แอร์เป็นดิจิตอลนะฮะ ไฟส่องสว่างด้านในก็ไฟอ่านหนังสือติดครบถ้วนนะครับผม อ่า คันนี้เหมือนเดิมครับ โครงสร้างตรวจเรียบร้อยนะครับ ได้โครงสร้างเป็นเกรด A ครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ชนเบาๆก็ไม่มีนะครับผม อ่ะ เรามาดูด้าน ห้องโดยสารกันเลยดีกว่าครับผม จุดเด่นของ CARAVELLE เนี่ยก็คือ ประตูเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับผม อ่า คันนี้เบาะแยกนะครับผม ปรับไฟฟ้ารองน่องเอนเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็ระยะแก็บช่วงช่วงด้านศีรษะนะจะค่อนข้างกว้างนะครับผม ไม่อึดอัดนะฮะ แอร์เป็นสามตอนนะครับผม แยกอุณหภูมิได้นะฮะ แล้วก็มันจะมีกระจกซ่อนอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งบานนะครับผม อ่า นี่จะเป็นหน้าต่างซ้อนกันอยู่นะครับผม มีทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะฮะ สีค่อนข้างเรียบร้อยดีนะครับผม คันนี้ได้รถของไทยยานยนต์นะครับผม เป็นเครื่อง ที ดี ไอ นะครับ ไบเทอร์โบ ด้านท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผม ด้านเวลาถอยนะฮะ อ่า นี่แอร์อย่างที่กล่าวไว้สามตอนนะครับผม เบาะตัวเล็กเนี่ย จะเป็นเบาะที่พับได้เพื่อที่ว่าจะเดินเดินมาเอาของด้านหลังได้นะฮะ อ่า นะครับหลังซ้ายสวยๆนะครับผมอ่า ประตูฝั่งซ้ายก็จะเหมือนเช่นเดียวกันกับด้านนู้นนะครับผมเป็นสไลด์ไฟฟ้า เบาะภายในก็เป็นข้าวหลามตัดทั้งหมดนะครับผมทั้งตอนหน้าตอนกลางและด้านท้ายนะครับผม จะเป็นเซตเดียวกัน นะฮะ ประตูฝั่งซ้ายเรียบร้อยดีนะครับผม คันนี้เจ้าของเดิมค่อนข้างรักษานะครับ CARAVELLE เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับผม เหมาะกับ ทุกๆคนนะครับที่มีความอยาก นุ่มสบาย นะครับระดับรัฐมนตรีนะครับผม คันนี้เหมาะสำหรับ ไปส่งลูกไปโรงเรียนนะครับหรือไว้ เป็นรถภายในองค์กรนะครับผม เหมาะหลายเหมาะต้องบอกว่าเหมาะกับหลายหลายหลายอาชีพมากๆนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเจอรถพวกนี้ อยู่ใน องค์การบริหารส่วนตำบลไม่ใช่ <laughs> นะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะเจอรถพวกนี้ใช้อยู่เกี่ยวกับ ใช้สำหรับภายในครอบครัวนะครับผม เนื่องเนื่องด้วยจากราคาเนี่ยมันถูกลงมาเยอะนะครับผมป้ายแดงมันสองล้านกว่าแต่ตอนนี้มันเหลือแค่ หกเจ็ดแสนเจ็ดแปดแสนนะครับผมซึ่งราคามันมันเบามากนะครับผมถ้าเทียบกับ รถ เอ็ม พี วี ก็ยังได้ประมาณแบรนด์เกาหลีเท่านั้นเองแต่นี่ได้แบรนด์เยอรมันนะครับผมเพราะฉะนั้นความคุ้มค่าเนี่ยมันคุ้มค่ามากเวลาคนที่มาซื้อ CARAVELLE มือสองส่วนใหญ่จะไม่คิดนานนะครับผม บางทีเนี่ยวิดีโอคอลมาปุ๊บจองกันเลยแสนหนึ่งเพราะกลัวไม่ได้รถนะครับผม เพราะฉะนั้น CARAVELLE เนี่ยต้องบอกเลยว่าปล่อยเป็นเทน้ำและเทท่า <laughs> โอเคเรามาดูราคากันคันนี้ปี สองพันสิบหก เท่าไหร่ดี เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับผมประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลนะครับ ผ่อนเริ่มต้นหมื่นกว่าบาทนะครับสำหรับคนที่อยากจัดไฟแนนซ์นะครับผม สำหรับรายละเอียดอยากได้เพิ่มเติม add ไลน์มาได้เลยนะครับผม เก้าห้า Autocar นะครับผม หรือดูจากเพจ เก้าห้า Autocar ได้นะครับผมจาก Facebook นะฮะ จะเป็นแอป ไอ จี หรือแอป TikTok เรามีหมดนะครับผมหรือ YouTube ที่ผมได้กำลัง เรียวๆอยู่นี้นะครับผม หรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมทางโทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า หก สาม สอง เก้า ห้า สาม เก้า ห้า โทรมาได้เลยครับผม นะฮะและเดี๋ยวมีอะไรจะมารีวิวให้ท่านได้ทราบใหม่นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ